สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งครับที่ร้านช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับหรือที่วงการเรียกกันว่ามังกรปากน้ำโพนะครับผมแต่เรามาชมภายในอู่กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในอู่ช่างพัฒน์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเดินตามผมไปเลยครับ นี่นะครับภายในอู่ช่างพัฒน์นครสวรรค์นะครับ นี่ครับ Super Open ของช่างพัฒน์นครสวรรค์นะครับ อันนี้คือรุ่นรถฟอร์ซ่าสามร้อยห้าสิบนะครับ ของช่างพัฒน์นะครับ ตัวนี้จะใส่วงล้อของ Super Drag Rim นะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเดินดูได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับของที่ร้านช่างพัฒน์นะครับก็จะมี เป็นพวกอะไรที่ช่างพัฒน์เขาขายอยู่ในเพจนะครับผมของช่างพัฒน์นครสวรรค์นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างครับของร้านช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับที่คนนิยมใช้เป็นจำนวนมากครับคือแคม พี เอ็น ดับเบิลยู นะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูเลยครับ นี่นะครับแคมของช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับ ทุกอย่างจะมีบอกนะครับแต่นี่คือแคมฟอร์ซ่าสามร้อยห้าสิบนะครับจะมีระยะการตั้งวาล์วอะไรบอกทุกอย่างครับคือเป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมดครับแคมพวกนี้ ทั้งเว็บร้อยห้า ร้อยสิบ ไอ ช่างพัฒน์เขามีหมดทุกรุ่นเลยครับผม รับ packing อย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะแคมวินแคมตกนะครับของช่างพัฒน์นะครับ ดูครับ สำหรับ เอฟ ซี ช่างพัฒน์นครสวรรค์นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ชอบวงล้อ Super Drag Rim นะครับทางร้านช่างพัฒน์เรามีจำหน่ายนะครับผมสามารถทักทางเพจช่างพัฒน์ก็ได้นะครับหรือสนใจทักทางเพจ Super Drag Rim โดยตรงก็ได้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูรถช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับที่ได้แชมป์ เอ็น จี โอ รุ่น หกสิบหกชักห้านะครับที่สนามสุราษฎร์ธานีครั้งล่าสุดนะครับ ครับผม แล้วเรามาดูนะครับว่าทีเด็ดของช่างพัฒน์นะครับว่ามีอะไรบ้างครับในการแข่งรุ่นนี้ครับ อันดับแรกเลยครับเป็นเครื่องยนต์ตลอครับหกสิบหกชักห้านะครับ ก็ดูเหมือนคันอื่นทั่วไปนะครับแต่ทีเด็ดเขาคือเป็นความแรงอันนี้ช่างเขาบอกเปิดเผยไม่ได้ครับเรามาดูที่อื่นดีกว่า ก็จะมีอะไรบ้างครับจะมีเป็นปั๊ม แปดจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นวาล์วปลดนะครับแล้วก็เป็นจานแต่งแล้วก็เป็นวงล้อของ Super Drag Rim นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ซีรีส์เจ็ดครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นวงล้อ Super Drag ครับ swing arm Pro Arm นะครับตัวนี้ ท่อกู่มหาชัยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันเลยนะครับตอนนี้ จะได้แชมป์นะครับคันนี้ก็ได้หนึ่งหนึ่งสองสามนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับจุดเด่น swing arm ก็คือเป็น arm swing arm เจาะนะครับ ของ Pro Arm นะครับ ดูนะครับจะไม่เหมือนกับคันเมื่อกี้คันเมื่อกี้จะเป็น arm ที่ไม่เจาะนะครับตัวนี้เป็น arm เจาะนะครับ เรามาพบกับช่างพัฒน์นครสวรรค์นะครับสวัสดีครับช่างพัฒน์
สวัสดีครับ
สองคันนี้ใช่คันที่ได้แชมป์ เอ็น จี โอ สุราษฎร์ครั้งล่าสุดไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ในรุ่นรถรุ่นอะไรครับสองรุ่นนี้ที่ลงแข่ง
หกหกชักห้าสองวาล์วครับ
อ๋อหกชักห้าสองวาล์ว
ครับ
คือได้หนึ่งสองสามสามคันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็สองรุ่นนี้ครับรายละเอียดเราได้ลงไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ฝากช่างพัฒน์ มีพวกมี เอฟ ซี ติดตามอะไรประมาณนี้ครับช่างพัฒน์อยากฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหมครับ
อืมก็ฝากติดตามผลงานช่างพัฒน์นครสวรรค์ด้วยครับ
ครับผมลูกค้าที่สนใจซื้ออะไรช่างพัฒน์ติดต่อได้ทางไหนครับ
อ่าเพจช่างพัฒน์นครสวรรค์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับ
สนามครั้งล่าสุดที่ไหนครับที่ช่างพัฒน์ไปแข่ง
อ่า เอ็น จี โอ นครสวรรค์เนี่ยครับอ่า
เอ็นจี โอ นครสวรรค์นะครับฝากติดตามนี่ครับวันที่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ฝากติดตามคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ